คุณผู้ชมคะยุคปัจจุบันตอนนี้นะคะหลายคนหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพกันมากยิ่งขึ้นค่ะแล้ววันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะก็จะมาช่วยแชร์แล้วก็พูดคุยนะคะถึงประสบการณ์ในการดูแลสุขภาพกันนะคะว่าจะมีวิธีการอย่างไรกันบ้างวันนี้นะคะขอต้อนรับค่ะคุณโจวรรณะและคุณเชอรี่ระวีวรรณค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะต้องขออนุญาตสอบถามคุณโจก่อนได้เลยไหมคะว่า
ับผม ครับ
ปัจจุบันเนี่ยตอนที่ตอนนี้เนี่ยนะคะคนไทยที่มีอายุมากขึ้นเริ่มจะมีปัญหาเรื่องของร่างกายที่ตามมาจริงหรือเปล่าคะ
ครับจริงครับตอนนี้ทุกวันนี้เป็นกันเยอะมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของข้อต่อนะครับในประเทศไทยเนี่ยมีปัญหากันอยู่ประมาณเจ็ดล้านคนนะครับไม่ทราบว่าหลายๆคนจะกังวลอยู่เปล่าว่าคุณเป็นหนึ่งในเจ็ดล้านคนนี้ไหมนะฮะลองมาดูว่าสาเหตุสำคัญว่าโรคของข้อต่อเสื่อมเกิดจากอะไรครับเกิดจากการใช้ชีวิตในช่วงที่ผ่านมาของเรานะครับถ้าเราใช้ชีวิตเยอะใช้ร่างกายหนักข้อต่างๆในร่างกายก็จะเสื่อมเร็ว
ค่ะ อืม
น้ำหนักตัวก็เป็นอีกเหตุปัจจัยหนึ่งนะครับถ้าน้ำหนักตัวมากนะครับภาระข้อต่อของเราก็จะมีภาระมากนะครับข้อต่อก็จะเสื่อมเร็วนะฮะดูได้จากชีวิตของเราลุกก็โอยนั่งก็โอยจะทำอะไรจะขยับเขยื้อนร่างกายเคลื่อนไหวต่างๆดูมันมีมีปัญหาในการขยับเขยื้อนร่างกายไปซะหมดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมนี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆเลยใช่ไหมคะแล้วเรื่องของอายุล่ะคะเกี่ยวไหมคะ
ครับ อ๋ออายุนี่เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับ
ค่ะ
บางคนบอกว่าอายุมากมันก็ต้องเป็นอยู่แล้วอันนี้ผมบอกว่าไม่จำเป็นเสมอไปนะครับถ้าเรารู้วิธีการที่จะชะลอการเสื่อมของข้อต่อเนี่ยเราก็สามารถที่จะป้องกันไว้ก่อนล่วงหน้าได้ผมยกตัวอย่างเลยนะครับคุณแม่ของผมเองนะครับตอนนี้อายุแปดสิบสองปีแล้วนะครับ
โอ้โฮค่ะ
ท่านอายุแปดสิบสองปีแล้วแต่แต่ว่าท่านยังทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างมีความสุขนะครับอย่างเช่นเดินไปไหนมาไหน
อืม
นะครับออกกำลังกายขี่จักรยานอยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดท่านก็ไปเลยอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศท่านก็ไปกับเพื่อนท่านเลยนะครับนี้ท่านทำกิจกรรมต่างๆนะฮะดูดูได้จากวิดีโอนี้นะฮะ
จากภาพเลยค่ะ
มีความสุขมากๆไม่มีโอดโอยไม่มีเจ็บปวดอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าท่านรู้จักที่จะดูแลสุขภาพเสียแต่เนิ่นๆนะครับ
ค่ะก็ถือว่าคุณแม่เนี่ยยังแข็งแรงมีกิจกรรมทำนู่นทำนี่เดินเหินสะดวกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับใช่
แล้วเคล็ดลับของคุณแม่คุณโจคืออะไรคะ
ครับเคล็ดลับเนี่ยผมให้คุณแม่ดูแลเรื่องของกระดูกข้อต่อเอาไว้แต่เนิ่นๆเลยนะครับผมให้คุณแม่ทานคอลลาเจน type ทูนะครับคอลลาเจน type ทูนี้ช่วยบำรุงกระดูกมาเป็นเวลาหลายๆปีแล้วนะครับตัวนี้เป็นคอลลาเจนชนิดพิเศษที่พบได้ในกระดูกข้อต่อของมนุษย์นะครับเพราะตรงกระดูกข้อต่อของเราเนี่ยจะต้องรับแรงกระแทกแรงเสียดสีตลอดเวลาในการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับคอลลาเจน
ค่ะ ค่ะ
type ทูจึงจำเป็นต้องมีความเหนียวทนยืดหยุ่นและสามารถที่จะรับแรงกระแทกได้ดีนะครับ แล้วก็เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเลือกทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบอนเมดพลัสที่มี ยู ซี ทู ยู ซี ทู นี่เป็นคอลลาเจน type ทู ที่มีโครงสร้างสมบูรณ์เหมือนกับในกระดูกข้อต่อของมนุษย์นะครับ
ค่ะ
ทำให้แตกต่างจากคอลลาเจนทั่วๆไปในท้องตลาด ร่างกายสามารถดูดซึมได้เร็วและลำเลียงสารอาหารไปยังข้อต่อที่มีอาการอักเสบอยู่ได้อย่างตรงจุดครับ
โอ้โห ก็คือมีส่วนผสมนะคะที่ร่างกายเนี่ยต้องการอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ ก็คือ ยู ซี ทู นะคะเป็นสารสกัดที่ร่างกายต้องการใช่ไหมคะในการเคลื่อนไหวหรือว่าข้อต่อในร่างกายของเราต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วิธีการทานทานยากไหมคะคุณโจ
วิธีการนะครับตัวนี้ทานง่ายมากครับทานวันละหนึ่งแคปซูลตอนเช้านะครับแต่ว่าทานให้สม่ำเสมอเพื่อที่จะลำเลียงสารอาหารไปช่วย
ค่ะ
ตรงส่วนของกระดูกข้อต่อให้แข็งแรงนะครับ
ค่ะนอกเหนือจากสารสกัด ยู ซี ทู แล้วยังมีสารสกัดชนิดอื่นๆอีกไหมคะ
ในตัวของบอนเมดพลัสแล้วเนี่ยนอกจาก ยู ซี ทู แล้วเนี่ย ซึ่งเป็นตัวหลักเนี่ยเรายังมีสารสกัดงาดำหรือเซซามีนสารสกัดขมิ้นชันหรือเคอร์คูมินอยด์สารสกัดแมกนีเซียมวิตามินดีวิตามินซีและวิตามิน เอ ครับสำหรับผู้ที่ใส่ใจในสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
ของเรื่องของกระดูกข้อต่อเนี่ยผมแนะนำให้ทานบอนเมดพลัสนะครับทานอย่างต่อเนื่องแค่วันละหนึ่งแคปซูลนะครับควบคู่กับการทานอาหารให้หลากหลายและครบทั้งห้าหมู่พักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับเท่านี้เราทั้งหลายก็จะมีชีวิตที่มีความสุขสนุกในทุกๆกิจกรรมที่เราชอบนะครับเหมือนกับคุณแม่ผมที่สามารถที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้อย่างมีความสุขนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเคล็ดลับนะคะที่คุณแม่ของคุณโจเองนะคะได้ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะของจริงแบบนี้เลยนะคะวันนี้มาออกรายการข่าวมีคมแบบนี้นะคะทั้งสองท่านเนี่ยเชื่อว่าต้องมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนเลยใช่ไหมคะคุณเชอรี่
แน่นอนเลยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆ อย่างบอนเมด พลัส นะคะ เราเลือกสรรมาฝากแฟนๆ รายการข่าวมีคม วันนี้นะคะเชอรี่มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษ วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แนะนำคุณผู้ชมหยิบมือถือมาเตรียมรอกันได้เลยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบอนเมดพลัสชนิด สามสิบ แคปซูล สอง กล่อง วันนี้แถมให้ฟรีๆเลยนะคะบอนเมดพลัสชนิด สิบห้า แคปซูลอีก สาม กล่อง รวมทั้งหมดนะคะ จะได้ หนึ่งร้อยห้า แคปซูลนะคะ ทานเพียงวันละ หนึ่ง แคปซูล จะทานได้ทั้งหมด สาม เดือนครึ่ง ราคามูลค่ารวมทั้งหมดจาก เก้าพันเก้าร้อย บาท วันนี้เรามาให้กับสมาชิกแฟนข่าวมีคมนะคะ จ่ายเพียง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สิทธิพิเศษนี้เชอรี่ขอมอบให้สำหรับผู้ที่โทรมาตอนนี้ หนึ่งร้อย สายแรกเท่านั้นนะคะ โทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สาม สอง สอง หนึ่ง สอง หก หก ย้ำนะคะ ศูนย์ สอง สาม สอง สอง หนึ่ง สอง หก หก และท่านที่สะดวกสั่งซื้อทางไลน์นะคะ สามารถแอดมาได้ที่ แอดบอนเมดเก้าเก้ แอท บอนเมดเก้าเก้า นะคะ และสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ หรือคุณผู้ชมสามารถถ่ายรูปบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้สแกน คิว อาร์ Code กันได้ค่ะ และเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ บอนเมด พลัส เนี่ยเราขายดีจนเรียกได้ว่าผลิตแทบไม่ทันนะคะ ปีนี้เรามีการขยายโกดังเพิ่มอีกหนึ่งแห่งนะคะ โปรดีๆแบบนี้พลาดไม่ได้แล้วค่ะ สำหรับโปรโมชั่น สอง แถม สาม นะคะ รวมได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า แคปซูลนะคะ ราคารวมจาก เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้นะคะสามารถที่จะโทรเข้ามาที่ call center ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สอง สอง หนึ่ง สอง หก หก ย้ำนะคะ ศูนย์ สอง สาม สอง สอง หนึ่ง สอง หก หก หรือ ไลน์ แอด บอนเมดเก้าเก้า แอด บอนเมดเก้าเก้า ให้คุณสนุกทุกกิจกรรม มั่นใจได้ทุกการเคลื่อนไหว ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบอนเมด พลัส โทรเลยนะคะ
ค่ะสรุปภาพรวมนะคะนอกเหนือจากการทานอาหารให้ครบห้าหมู่หรือว่าการออกกำลังกายแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกวิธีการดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์นะคะที่ทางคุณโจแล้วก็คุณเชอรี่มาแนะนำค่ะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับเราในวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรากลับไปรับชมติดตามข่าวกันต่อค่ะ